เราเป็น
เออสีอะไร
อันนี้เรากด random ไปเลยครับเพราะยังไงมันก็จะปรับให้เราเป็นทีมแบบรวมๆอยู่แล้วครับเพราะเราต้องไปตีกับหุ่นยนต์ พร้อมไหมฮะ
เฮ้ย
ไป
ดูนะ
ลุยไป อันนี้เป็นโหมดหุ่นยนต์นะครับก็คือเราก็เหมือนเดิมนะครับคุณกายเราต้องกันไม่ให้หุ่นยนต์เอาระเบิดไปวางใส่ฐานเรานะครับผม
เป็นไงวะ ยากไหม
ส่วนตัวผมเคยเล่นรอบหนึ่งมันก็ง่ายๆนะครับก็คือเราต้องกันภายใน 5 นาทีถ้าผมจำไม่ผิด
แมน machine โอ้ เพลงโคตรตืด
ใช่ครับเพลง Pepsi Man
ตืนตือ ตืนตืน
มัน <laughs> คือเพลง Pepsi Man สำหรับผมนะ Pepsi Man เวอร์ชัน Remix
โอ้ โหแกตลิง
ใช่ครับมันสาดได้แบบรัวๆด้วยนะคุณกายคือกระสุนไม่จำกัดด้วย
แกตลิง
<laughs> ผมถึงบอกไงว่าตัวนี้เก็บคิวดี
เริ่มละ
คุณกายสามารถกดรูปกล้องเพื่อแบบถ่ายรูปตัวเองได้ด้วยนะครับมันจะเป็นมุมมองแบบอย่างเงี้ย
นี่หรอ
มันจะเป็นมุมมองแบบเห็นตัวคุณกายครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ
เออว่ะ
<laughs> แขกไม่ได้รับเชิญมาเต็มบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเนี่ยหุ่นยนต์ <chuckles> นึกว่าจะเป็นมากกว่านี้อีกอันนี้มันก๊อปตัวเรามาเลยด้วยว่ะ
ใช่ครับ ใช่อะนี่เวอร์ชัน
เออโห
robot
ยังอึด
I am a robot
อืม
I am a robot <laughs> เฮ้ยกาย
เฮ้ย โอ้โหเยอะจังวะ
engineer มันแทง4 นาทีครับคุณกายเราต้องทนให้ได้เราต้องยื้อให้ได้
โอ้โห เยอะเกินเดี๋ยวนะ
อย่าให้มันได้ระเบิดคุณกายอย่าให้มันได้ระเบิด spy มันได้ระเบิด
โอ้ย เออ เออโอ้โห ทำไมมันดูวิ่งอยู่กับที่วะ
ตะโกนไม่ได้เว้ย
อืม
ตอนนี้ผมต้องเล่นแบบเงียบๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ
มา
แม่เจ้า
อืม
แม่เจ้าคุณกาย spy มันมีระเบิดอีกแล้วกาย
เออ มาดิวะ
เวง
เฮ้ย
กายผมตายกายเวงตัวที่ถือระเบิดครับคุณกายเวงตัวที่ถือระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บกูก็แตก
มันไปใกล้ๆแล้วกายมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
เอื้อ เฮ้ย เฮ้ยถ้ามันดึงคือแพ้เลยเหรอ
ใช่ครับถึงก็คือถ้าสมมติมันวางระเบิดใส่ฐานเราได้ก็คือเราแพ้ไปครับแพ้ทันทีอุ้ยไอตัว RPG ว่ามาครับคุณกายกระโดดหนีมาด้วยกระโดดหนีมาด้วยคุณกายกระโดดกดกระโดดหนีมันได้นะฮะ
โอ้โฮ เฮ้ย มาดิ โอเคๆ
อุ damage รุนแรง
เคมา
damage เริ่มรุนแรงนะฮะ
อืม เออมาดิวะ
มาดิ come on man come on man come on man
เฮ้ย ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร ไอ้นี่อะไรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยๆ
เฮ้ยคุณกายคุณกายคุณกายไอ้ spy มันถือระเบิดไอ้
เฮ้ยๆ มานี่มา
spy มันถือระเบิดเฮ้ย
เอื้อ เกือบ เฮ้ย มา
เฮ้ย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 
โอ้โฮเล่นระเบิดแล้ว
โอ้โห โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยกายมันโคตรเยอะเลยกายผมแตกฝากลูกเมียผมด้วย
เฮ้ย โอ้ โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮโอ้โฮเวแล้ว
กายสู้ๆผมอีก 7วิ
เฮ้ยมันไอ้วิ่งชาร์จไอ้วิ่งชาร์จ <chuckles>
ผมอีก7วิกายเอ้ยเอ้ย
มาดิ
spy กาย spy มันถือระเบิดกายหลังคุณเอ้ยมันตายแล้ว
เฮ้ยไอ้ RPG เอื้อ เอื้อ
กายคุณตายเหรอ
โอเค ยังๆอึดอยู่
ผมกำลังไปผมกำลังไป กำลังไปกำลังไปรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้วิ่งชาร์จไอ้วิ่งชาร์จ
เอ้ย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 เรียบร้อยตะหัวแตกหัวแตก
เฮ้ยโอเค ร้อย อื้อฮือ กระสุนนี่มีวันหมดไหมเนี่ยหรือว่าได้เลย
ไม่มีครับคุณกาย
โอ้
Infinite Infinite <laughs> นึกว่าเปิดโปร
อะไรนะ กระสุน infinite
ใช่ครับ Infinite Infinite
อืม อ้าวผ่านยัง
ยังครับอีก2 นาทีครับคุณกายมันจะเพิ่มความโหดขึ้นเรื่อยๆครับ
เฮ้ย two one โอ้โฮมาแล้ว
โหมันตั้งป้อมคุณกาย
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยปืน
มันเอารถถังมาคุณกายเราต้องยิงรถถังฮะ
เฮ้ย อุ๊ยรถถังด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ย
เห็นมัน size mini แต่มันโคตรอึดเลยคุณกายเราต้องช่วยกันรุมยิงฮะ
ไป ไป เออ อืม <chuckles> เฮ้ยระเบิดสิเดี๋ยววะ
เฮ้ย damage เข้าแค่9อ่ะคุณกายคิดดูดี
อืม อืมหมื่น
คุณกายพยายามอัดรถถังไว้นะฮะ
เฮ้ย
รถถังมันดุร้าย
เฮ้ยๆๆเฮ้ยมันจะถึงแล้ว
ชิบหายอะกายชิบหายอะ
เออรีบขีดเลยรีบขีด
ผมขอเปลี่ยนคำพูดนะกายว่าเราอาจจะแพ้กันก็ได้
เออ เฮ้ยๆๆ
เฮ้ยกาย spy ระวังระวังระวัง
เฮ้ยเกินไป
ผมยิงครับผมยิงครับ กายคุณเก็บพยาบาลด้วยคุณเก็บพยาบาลด้วยคุณเก็บพยาบาลด้วย
เฮ้ย โอเคๆ
โอ้กายตอนนี้ engineer รุมตีมึงหลายคนมากเลย
โอ้โฮมันมาเรื่อยเลย โอ้โฮ เฮ้ย
ทำไมนายแบบ
ทำไมมันอึดจัง
มันมาเรื่อยไปอะ เราต้องเว้นรถถัง
เฮ้ยมันจะถึงแล้วเนี่ยเฮ้ย
เราต้องเว้นรถถังเชื่อรถถังอึดมาก
อืมพังดิวะ
รถถังอึดมาก
พังเสียดี
เชื่อมันไม่พังกายมันไม่พัง
เออ เอื้อเรียบร้อยโอ้โฮ Victory เลยพัง
เฮ้ย yes victory กายเราทำลายรถถังได้
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับคุณกาย
เฮ้ยผมฆ่าเท่าคุณเลยว่ะ
<laughs> เป็นไงฮะเราเสมอกันเราเสมอกัน
เออ อืมเดี๋ยวว่ามันอยู่เล่นเพลินๆกับเพื่อนได้
ใช่ครับ ใช่
อืม
มันมีโหมดแบบเก็บคิวด้วยนะคุณกายคุณจะลองไหมเป็นโหมดสุดท้ายของวันนี้เลยนะฮะ
ไหนดูสิเป็นไงอะ
อันนี้เป็นโหมดที่เหลืออยู่แค่ <laughs> โหมดเดียวที่คุณยังไม่ได้เล่นนะฮะอ่ะผมรหัสห้อง2344ครับผม
โอเคมา
มา พร้อมแล้วคุณกายคุณอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยกาย
อืม เฮ้ยทำไมมันเต้นได้วะ
เต้นได้ครับแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันต้องกดเดินหน้ากับอะไรสักอย่างอ่ะผมแบบไงทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะคุณกาย
เฮ้ย เดินหน้า อือ
มันเต้นยังไงวะ
เออเต้นไง
ผมเคยเห็นแบบเขาทำอยู่นะเดี๋ยว
อ้าวจะเริ่มแล้ว
ผมอ้าวจะเริ่มเหรอผมว่าผมจะถามเขาสักหน่อย
อืม
<laughs> ว่าเขาเต้นยังไง ไม่มีใครตอบอ่ะ
เต้นไงเฮ้ย เริ่มแล้ว
โอเคมาคุณกายครับเราต้องเก็บคิวไว้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ทีมเราชนะ
อืม
นี่คุณกายตามผมมาป่ะ
โอ้โฮ
เอาอี
วันนี้ไม่ถนัด
หมดนี้เก็บคิวไว้ได้มากที่สุดครับคุณกายทำยังไงก็ได้ให้คุณอยู่รอด
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงอะไร
กายสถานการณ์เงียบมากครับเอ้ยกาย
ไอ้ยิงอะไร
ผมไม่เห็นทีมแดงเลยอ่ะผมมาฐานทีมแดงแล้วทีมแดงมันหายตัวคุณกายทีมแดงเปิดโปร
แอบซุ่มเปล่า
เฮ้ยเอ้าตัวว่ากายทีมเราเสียสกอร์แล้วทีมเราเสียสกอร์แล้วกายขอย้ำทีมเราเสียสกอร์แล้ว
อ้าว
ไพโรตายไพโรตายไพโร
เดี๋ยวๆๆๆ
down โอเคโอเคโอเคกายเฮ้ย spy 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 เชี่ยเชี่ย spy
สปายนี่มันทำอะไรได้
คือเขาสามารถล่องหนนะครับอุ้ยกาย
เฮ้ย
spy 3 คนไอ้บ้า spy 3คนกาย
เฮ้ย เฮ้ยเห็น
spy 3คนมันล่องหนกาย
เฮ้ย
ยิงสุ่ม
ผมฆ่าหนึ่งตัว
คุณกาย ยิงสุ่มโอเคโอเคคุณกาย
เฮ้ย
spy 3ตัวคุณต้องยิงสุ่มอะ
เออ
ผมฆ่า spy ไป3 ตัวคุณกายมันล่องหนได้อะ
โอเค โอเค
spy อะคุณต้องฆ่ามัน
ผมก็เริ่มฆ่าได้เอื้อผมแตก <chuckles>
ไม่เป็นไรคุณกายคุณเกิดใหม่ได้ผมเจอ spy แล้วผมจะฆ่ามัน หนีชอบแทงตูดคนอื่นใช่ไหมตายซะมึง
อืม
ผมกำลังยิงอัดหลังมันอยู่เรียบร้อยตาย
เฮ้ย
นี่ดักรอหน้าฐาน
นี่เราเล่นกับคนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับไปเล่นกับคนครับผม
นี่
มา
สบายสบาย
ดักฆ่าหน้าฐานนี่ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าแบบนี้มัน
ไหนแล้ววะ
toxic ว่ะมาดักฆ่าหน้าฐานไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้
toxic
สิ่งรู้สิ่งเออ
เฮ้ยคุณกายอยา toxic เกินไปแล้วคุณกาย <laughs> กายมันล่องหน
อีกแล้วเป็น
มันล่องหนมันล่องหนมันล่องหนคุณกายสามารถดูเงาที่พื้นได้นะครับ spy มันจะมีเงาที่พื้นนะครับผม
ขี้โกง
ใช่ฮะมันจะล่องหนได้แต่ว่าเราจะสามารถดูเงาตรงพื้นได้นะครับ
นะ เฮ้ยสไนเหรอสไนเหรอ
คุณกายครับเครื่องผมเริ่มร้อนแล้วนะฮะเครื่องผมเริ่มร้อนแล้วนะฮะเครื่องผมเริ่มร้อนแล้วนะฮะเอื้อกายผมตาย
สไนสโลสไน ลงสไน เออ เออ เฮ้ยตัวฉีด
เฮ้ยกายตอนนี้เรา 29-6ครับคุณกายได้อยู่ได้อยู่คะแนนเรา
โอ้ โอ้ย easy easy
29-6ไอ้บ้า
อืม ถ้าเป็นบาสนี่ไม่มีทางตามได้เลยแบบนี้
ใช่ฮะ
อืม
มึงชู3แต้มประมาณแบบ 4-5 รอบอะคุณกาย
เออ เออว่าดีวะ
มาอุ้ยคุณกายตอนนี้เครื่องของผมก็เริ่มร้อนแล้วนะฮะมันเริ่มลด speed แล้ว
นั่นนี่ขนาดปรับโลแล้ว
เฮ้ยของผมปรับ ultra ของผมเปิด
เริ่มแล้ว
ultra
โอ
ผมปรั้บ low ไม่ได้กายผมเจอ spy ผมเจอ
ดูดูดูขิงขิงขิง
spy มาต้องลุมมันลุมมัน
เอ้ยสปายอะไร อืม ไป
อัดหน้าบ้าน
ไป
กายมึงคิดยังไงกับการที่เราอัดหน้าบ้านมันวะ
เออ เฮ้ยไอ้ปิวนี่แหละ
เยอะเยอะอัดมันอัดมันอัดมันโอ้โหกายเหี้ย minigun 2คนอัดหน้าบ้านไอ้สัส
แมลง อุ้ย อุ้ย หน้าบ้าน มาดิวะกระสุนไม่จำกัด
โคตรโคตรเลย กายเอาคุณระวัง spy นะครับ
เกิดมา
spy มันล่องหนมันอาจจะมาฆ่าเราได้ เชี่ยกายเราแม่งโคตรโคตรชั่วโคตรชั่วโคตรชั่ว
อี
แม่งอัดฐานเนี่ยเอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเฮ้ยกายระวังเหี้ยกูก็แตก
เกิดดิวะเกิดดิวะเกิดดิวะ เอ้ยเอ้ยเกิดแล้วก็เอื้อ
เหี้ยไปมุมยิงหน้าบ้านเขาแต่ตัวเองไปแจกไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะ
ไอ้ตัวเขียวที่ยิงแรง
คุณสามารถกดบอร์ดดูได้นะครับคุณกายว่าทีมเราคะแนนเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวละ
ทีมเรานำอยู่คุณกาย38-14ได้อยู่กับอีก16วิโอ้ผมว่าโอ้พอได้แล้วคุณกายพอได้แล้ว
นำดู เออ 16 วิเออไม่ต้องทำหาแล้ว
เนี่ย 10 วิว่าโอ้คุณกายผมว่าเรามาแบบโอ้ยืนถ่ายปกกันตรงนี้ดีกว่าคุณกายมายืนข้างผมมายืนข้างผมกายคุณไปไหน
จะเล่น ไป
คุณไปไหน
เฮ้ยอยู่ไหน
ผมอยู่หลังคุณผมอยู่นี่นี่อ้าว
<chuckles>
หมดเวลาพอดีนะฮะเอาโฆษณาขึ้นนะครับตาม
เรียบร้อย
step เรียบร้อยคุณกายผมได้เงินละ
เดี๋ยวมันให้ กูโหลดอะไรไม่รู้เนี่ย
go home เฮ้ยใจเย็นนะครับ คุณกายไม่มีการโหวตอะไรทั้งนั้น
Get Hunter
โอเคครับคุณกายเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Team Fortress มือถือนะฮะส่วนตัวคุณกายเคยเล่นบนคอมมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะกับมือถือ
อืมการควบคุมอะไรก็ถือว่ายังต้องพัฒนาอยู่นะฮะแต่ก็เล่นมันอยู่นะเออ
ใช่ใช่ผม
มีหลายโหมดให้เล่นดีอะ โหมดอะไรแปลกๆอะไรไม่รู้
<laughs> แหม่ หมดแปลกๆอะไรไม่รู้ด้วยนะฮะโอเคเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกสนุกไหมประทับใจไปไหม
อืม อืมรู้สึกเหี้ยมากเอ้ยไม่ใช่รู้สึกดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่มันนะฮะ
เออสนุกเออมันดียิงมันดีเออ
มันดีใช่ไหมครับมันยิงมันดีเอาชิบหายแล้วกาย
เออ
spy spy
อ๋อแม่งบุกถึงฐานเลยโอ้โห
spy เอ้ย มันบุกถึงฐานโอ้นี่มันหยามกันเกินไปแล้วหยามกันเกินไปแล้วโอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะก็คนที่มาเล่นกับผมก็คือคุณไคเซอร์กายนั่นเองนะครับก็สามารถไปกดติดตามช่องเขาได้อยู่ด้านล่างนะช่องเขาทำคอนเทนต์ดีมากใช่ไหม
อืม เออดีดี
<laughs> ดีไม่หาเงิน
ดีมากเลย
<laughs> กูว่าแหละ
เออ
โอเคนะครับก็ฝากช่องเพื่อนผมมาด้วยนะฮะแหมฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจ
เออ
<laughs> โอเคครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมให้คุณกายเป็นคนพูดปิดเลยกันคุณกายจะพูดปิดอะไรไหมฮะ
เออ อ๋อ ไปแล้วพวกวีฟ
<laughs> ไปครับพวกวีดโอเคครับสบายโอเคไปครับผมบ๊ายบาย
สบาย